5 มิถุนา 1729 น.นี่วางท่อเสร็จแล้ว เอ๊ะ
เดี๋ยวงานทิ้งได้ไม่เป็นไรงาน เดี๋ยวงานดันได้ไม่เป็นไร ลงเลย เอาไป
สวยงาม ทีนี้ไม่ท่วมแน่ท่อใหญ่ขึ้น ท่อประมาณ40 เซน 30 เซนนะ ใหญ่กว่าเดิมเยอะเลย บังจะจอดบังจะจอดไม่ได้ งานไม่เสร็จจะมาจอดทำไม บัง งานยังไม่เสร็จรีบจอดทำไมบอก ดูท่อเก่า เล็กแค่นี้เอง สำเร็จ สวยงาม
ถอยมาเลยคนเดี๋ยวบอก
ช่องบ่อพัก สวยงาม ฟูฟู